กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลแคม
โซเชียลแคม
คุณมาเล่นมาครับ
หมด
กัน เซิร์ฟ มินิ เกม สะ จะเป็นปออี เกมเบสบอลโอ้นอนเลย ที่ร้านนี้ใช่ อ้าว ดิฉันเกมเบสบอล ไอโปไอพี
ชุดนี้หรือเปล่าวะชุดนี้แหละ
เมื่อวาน
ทีนี้อ่ะ
เพื่อใคร
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงผ่านไป ไม่ได้
อะไรใครชุดนี้
ชุดนู่น พี่นี่คุยกับใครอ่ะ
อ๋อ
คุยกับอิง
คุยกับพี่
มันเหมือนแกดอก คุยกับใครก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
คุยกับ
ใครอยากไปอุดหนุนบ่อน้ำเขาบ้าง
ใครมันมาติดตามเขาวะ <laughs> 4 คนแล้วน่ะ
มึงไปเมื่อใหม่เอง
นั่นเด็กเพิ่งจับ
คนที่ถูกนี่คนที่ถูกกระโดด
ไม่
คนที่ถูกกระโดดมากระโดด
คนที่ถูกเลือกก็คือติวติวเป็นคนที่ถูกเลือก แต่มันไอ้โลกมนุษย์ใครเลือกติว มีคนเลือกติวมาโลกมนุษย์เยอะ
30333,303
ซายอยอยอ เซิร์ฟมินิเกม
เขาจะเล่น
โอ้โหเกมเริ่มช้ามาก บอกนะมาฆ่าน้องอยู่คนเดียวมากเอ้ยเดี๋ยวนี่ไง
เล่น เล่นคุกกี้ราม
เกมเริ่มแล้วครับเกมเริ่มแล้วครับพี่น้อง
มันเป็นผี
ซายอ
เนี่ยผีทารกเด็ก
พีชื่อว่าสายดำ
ไม่มันคือพี่นี้
ทารกเด็กน้ำสัตว์ประหลาดคลองแสนแสบเลย
ไอพีแม่งกลัวผีตอนกลางวันแสกๆเลย
สัก
มันไม่มีเกมไหนที่เล่นได้
โอ้โห What the fuck
อ้ำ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 
ว่า มีอียัง
อาเคยเห็นหำบอ
นี่นายปืนยิงเฉียงเนี่ย
อะไร
ชอบ
พี่อย่าเลิกทะลึ่ง
รถชนเข้าไป
<laughs>
รู้ไหมตรงไหน
ไม่เอา
พี่นี้ ในพี่รันยังทะลึ่งเลย
บรมวงศาธิราชสยามกุมราชกุมาร
สมเด็จนี่
สมเด็จพระเทพรัตน์
เนี่ยองค์เนี่ยยาวชื่อยาวที่สุดแล้ว
ชื่ออะไร
สี่บรรทัดนั่นน่ะอันนี้จุฬาภรณ์ อันนี้อุบลราชกัญญาสิริพัฒนาพันสิริวัฒนาพรรณวดี
พันลวดี อันนี้ก็ยาว
เข้าใจ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนี่ยคนแรกเนี่ยค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ชื่อยาวกว่านี้
รัชกาลที่10เนี่ย67พรรษาแล้วคนเนี้ยเป็นพี่แล้วคนเนี้ยเป็นราชการเป็นพี่ของรัชกาลที่10อ่ะ
โอ้
อายุเท่าไหร่70กว่าแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ จะไปรู้มั้ยล่ะ
70หรือไม่ก็68อ่ะ
ประมาณนั้นแหละเนาะ
อ่ะฟังตะกล้อง กล้อง
โบนัสไทม์
โอ้
น่าประมาณ
ตรงกลางตรงกลางเพื่อนเพื่อน
68ถึง 70 ปีแล้วนั่นเนี่ย
อ่ะ ให้ลืมเอาที่ดูเด็กคุณอ้าวไม่ วัด โอ้ อะไรเนี่ยไอ้เพื่อนคุณ
พี่เนกเขาจะบอกในตอนที่ขึ้น bonus time อ่ะในเกมคุกกี้รันอ่ะ บานาน่าคิงอ่ะรู้ไหมล่ะ
โอ้โห แค่เนี้ย กันทีแค่เนี้ย
ไอ้บานาน่าน่ะไอ้ตัวที่บานาน่าเลยแสดงสัตว์อ่ะพี่เนกรู้ไหมอะไร
เออ โอ้ยจับ
หน้าฟินเวอร์
เฟอร์นะ ต้องไปแลกของ
อ้าว ไอซ์
กันบ้าง
ไอซ์ตีไอซ์
ดีๆ โอ้ยเดี๋ยว
ไอซ์พี่จำได้ไหมไอซ์
ไม่ จะไม่ได้
ไอซ์ไหนพูดดิ
อ๋อเงาคนใน YouTube เขาจะไม่ชอบ
เหลืองมากเลยอ่ะ
ไอซ์
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้านะฟัน
ไอซ์
ไปนั่ง
ไอซ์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 
โอ้ย
โอ้ย พี่ ดมตุ
เย้
พี่ดมตุ
ไปไปไปเอาเพื่อนกันเตียงละ เราจะไม่กันเตียง
ประกาศประกาศเด็กชาย เด็กชายจิรนัทเริ่มปัชญา
กัด เปลี่ยนชื่อแล้ว
ประกาศประกาศ ประกาศประกาศ
กะกะกระโดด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 
ประกาศว่าอะไร บัตเตอร์ เขาคนอะไร
สีโต โตโต
โอ้อย่าตี
ตีอะไรล่ะ
จะตีแกเอ้า
อะไร
ตกข้อใครตกเพราะคุณ เด็ด
เดียนไม่ได้ตก
อะไรเนี่ย
พี่คนตด
ไม่พี่นี่
ดี
โอ้โห เรามาพิมพ์คำศัพท์กันว่า นักท้า นักท้ารีวิวสกุชีนะ โอเคมันจะ ห้ามันโอเคจึ๊บ ดูซีไหนดิ
พี่นอนดึกกี่ทุ่ม
แอบ
ประมาณนี้5 ทุ่ม
นอนดึกอะนอนดึกที่สุด
ใครนอนดึกที่สุดในปฏิทิ
เขาอะตี 2ถ้าเกิดพี่หยองอยู่พี่หยองตี 5
โอ้ what the
ถ้าเกิดพี่หยองอยู่
ไปทุบสีอะไรเนี่ย สีอะไรวะ สีอะไรไม่รู้นะ เราก็ต้องไปดูเต้นของเขานะครับ มาละ สีเหลือง สีเหลืองเหรอโอ้โหไม่กันเตียง <laughs> ตายเถอะ สีเขียว
ตายละ
สีเขียวไปแล้วนะครับเอามันไม่มีคนหนอก็ดีไหม
กองสีมัน มันแล้วทีนี้คุณได้อันไหนพี่หยอง
ไม่มีคนนะ กำจัดไปล่างสี ให้บอกนี่ดีเลยเดี๋ยวแม่เซิร์ฟหนึ่งว่ะเฮ้ยเดี๋ยว
อย่าเพิ่งมาเปิดกัน
เซิร์ฟเนียน
โอ้โอ้ขาขา
ไอ มินี่งอ ทำให้เขาต่อย
โอ้ขาขา
ไม่คิดกูวิจะเพื่อนเราไปแล้วเราจะเอาทองมาเผื่อเรา
โอ้ขา
เพื่อนเราต้องดีใจแน่ที่เรา
โอ้ยอีพีตายแล้ว
โอ้ เราต้องไปกำจัดสีทุกสีที่ขวางนะ
พี่ติว พี่ติวรีวิวสกุชี่อะ
โอ้โหติวมีคนมีแฟนคลับแล้วนะติว
ข้างในที่เรียนยังเรียนเลย
ก็คือ คุณนางอึ่งมีแฟนคลับแล้วตัวจริงด้วยนั่นน่ะแฟนคลับ
นางอึ่งใช่ปะ
มีแฟนคลับแล้วนะคุณตริวมีแฟนคลับด้วยแฟนคลับตัวจริงนั่นน่ะ
ไม่ใช่ละ พี่อ่ะมีแฟน พี่ชื่อว่า
ณเดชน์จริงจัง <laughs> เราเล่น
พี่มีแฟนชื่อว่าเด็กหญิงว่า
ไม่ติวมีแฟนชื่อว่าเด็กหญิงอะไรวะ เด็กหญิงยศนาพรเด็กหญิงเทพพิดอ อีกครับ
ไอ้ด่านมังกรเนี่ยเขาจะได้แบบ อีกแค่สอง อะไรวะ
ตื้อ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 
สองชิ้นส่วนโบราณอ่ะ
ตื้อตื้อ
เขาก็จะได้แล้วเด็ก
ตื้อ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 
เขาจะได้สุ่ม อ้าว
โอ้ยเชี่ย
มีพวกมังกรเลย
โทษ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  มาไงโดนตายเลยเหรอเนี่ยเพราะใครมาตีฉันโอ้โหเกือบได้แล้วว่าเตียง เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชม
ไม่ใช่
เกือบได้แล้วครับ
อึมนะไม่ใช่อึม
อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวจริงๆ เราต้องไปทุบใหม่ เอาตรงนี้ชนะเลย มา โหเหล็กเยอะจริงๆเก็บ
เราไม่เอามาตีสักเลย
เราต้องไป ต่อสู้ ต้องจัดการสีเขียวนะ สีเขียวต้องจัดการสีติวแล้วล่ะ น่าใส่
ตีจากกองสีไข่นะ
สีติว นี่เป็นเกมเบสบอลต้องไปทุบฐานต้องทุบเตียงติวให้ได้สีเขียว
อะไรก็ไม่ได้เล่น
ต้องมาฆ่าติวแล้ว มาแล้วพระเอกพระเอกนะ
อย่าพูดนะพี่ ถ่ายรายการอยู่เนี่ย
พระเอกมาแล้วครับ
เอกโป
อ้าวตอนนี้แกมาทำรายการฉันพังเลยเนี่ย
ก็แกพูดเองตอนนั้นน่ะ
จิ๊บ
เป็นรายการไหนก็ถูก
อยู่ได้พูดเลย
โหเราพี่เขาไม่ได้โกหก
ติวโป๊ะ
ได้แล้วได้แล้ว ไม่ก็ได้
ไหนว่าสีเขียว
อะไรนะอันอุ่นเธอ
นี่สีเขียวเจอแล้วไปบุกกัน ไปบุกกันเลย
เป็นพระเอก
พระเอกที่ดี
โอ้
พระเอกที่ดี
จริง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 นะพูดจริง พี่นิกพีเป็นพระเอก
พระเอกพระเอกพระเอกมาครับจ้ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
แอบแอบแอบ
พี่เรื่อง
เย็ดดีเยี่ยม เอ้ยเดี๋ยว มันทุบไม่ได้วะ เอ้ยเตียงเอ้ยเตียงเตียงไปแล้วครับ เตียงโอ้โหดาบเพชรเหรอ ขอดาบหน่อยจ้า
หัวสั่งได้
แหวะ
ใส่เขียว
สีเขียวเสร็จเราไปเรียบร้อยนะครับ เท่
เหมือนที่โดน
โคตรเท่เลย สีเขียวเสร็จเข้าไปแล้ว <laughs> โคตรโหดเลย
ที่โดนอะไรไม่รู้
เป็นไงล่ะตริวฮะต่อไปบุกสี
อะไรไม่ได้เล่น
น้ำเงินละกัน
เล่นเกมกีฬา
ทีนี้เขาได้อยู่สีพิงค์ด้วยอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลย ไปเพื่อนฉันไปบุกแล้ว
ไม่รู้หรอก
มันก็ไม่มี
นึกว่าไหม
ฮะ
ตอนที่พิมเล่นว่าอะไรนะ ครับเด้อ
ไม่พูดอะไร
ชอบตั้งโหมดตั้งอะไร
ไปไหม
น้องพีน้องน้องน้อง
อะไรของเก๋
ทำไมติว ตื้นหาย
โอ้เช็ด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  มันรู้ด้วย สีนี้โคตรเยอะเลย สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีเขาเนี่ย โอ้หนีแล้วหนีแล้ว โอ้โหมีการฆาตกรรม ให้เพื่อนนายตายเมื่อกี้ใช่ไหมฉันก็ตาย
ตายเหรอ
โอ้ตาย ไม้ตี เหมือนสีน้ำเงินมีเยอะว่ะเอาอะ สีเขียวเสร็จไปเรียบร้อย
ขออนุญาตนะคะ
ว่า ไปตรวจสอบคนอื่นจ้ะ
โอ้ขออนุญาต
ขออนุญาตอะไรจ๊ะ
ขออนุญาตตด
ขออนุญาตตรวจใส่คุณ
โอ้
ขออนุญาตตรวจใส่คนอื่นนะครับอย่าไปตรวจใส่ผมนะครับ
ตดใส่หน้า พี่ตดเลย
พี่บอกว่าไม่ <laughs> ทำไมสีน้ำเงินมันมีเยอะจุงสีน้ำเงินไปหมด สีน้ำเงินไปหมดแล้ว เฮ้ยมันอาจจะ ไปฆ่าสีเขียวเฮ้ยดีดี อ้าว โอ้ยอะไรเนี่ยเซิร์ฟหลุดโอ้
ตี Wi-Fi หาย
ตี Wi-Fi หาย
ไฟหนูก็หาย
โอ้โห เพราะเซิร์ฟWi-Fi หายนี่เองทำไมมันกระตุกกระตุกกระตุก
เดี๋ยวก็ไฟฟ้าหาย
กระตุกมือ สวัสดีกดตัว กดไลค์กดแชร์กดเด้ออย่ากดไลค์ บ๊ายบาย